มีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น จากผลการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นเวลา2 วัน ได้รับการประเมินในเบื้องต้นพบว่าบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยนักเรียนทั้ง 205 คนได้รับความรู้คุณธรรมจริยธรรม เต็มความรู้ความสามารถเป็นที่น่าพึงพอใจได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรม และกล่าวปิดการอบรม ขอกราบเรียนเชิญครับ
การทั้งสามโรงเรียน สวัสดีต่อท่านคุณครูทุกท่าน กระผมรู้สึกยินดีเป็นเกียรติเป็นและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมคุณธรรม จริยธรรมวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ทราบว่าโรงเรียนบ้านบางน้อย โรงเรียนบ้านทุ่งไกล และโรงเรียนบ้านหนองหิน